ทำไมแดงกับส้มต้องหยุดทะเลาะกัน ความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทย ซึ่งมีฐานสนับสนุนหลักจากกลุ่มคนเสื้อแดง และพรรคประชาชน ซึ่งมีฐานสนับสนุนหลักจากกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือกลุ่มสีส้ม ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนและส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อภูมิทัศน์ทางการเมืองไทย หลังการเลือกตั้งที่ผ่านมา ความขัดแย้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของอุดมการณ์นโยบาย หรือความบาดหมางส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังเป็นประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจกำหนดทิศทางของการจัดตั้งรัฐบาลและการเมืองในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่ทั้งสองพรรคอาจจำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเมืองร่วมกัน จุดเริ่มต้นของความบาดหมางที่สำคัญที่สุดคือการจัดตั้งรัฐบาลในปัจจุบัน ภายหลังการเลือกตั้งที่พรรคประชาชนชนะเป็นอันดับหนึ่งแต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนื่องจากเงื่อนไขทางการเมืองบางประการ ท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับสองได้ตัดสินใจร่วมมือกับพรรคที่เคยเป็นคู่แข่ง ทางการเมือง และฝ่ายอนุรักษ์นิยมบางส่วนเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สนับสนุนของพรรคประชาชนมองว่าเป็นการทรยศ ต่อฉันทามติของประชาชนที่ต้องการยุติอำนาจของขั้วการเมืองเดิม ความขัดแย้งเชิงความรู้สึกนี้ถูกตอกย้ำ ด้วยการที่พรรคประชาชนแม้จะเป็นฝ่ายค้าน แต่ก็ถูกกล่าวหาจากบางส่วนของเพื่อไทยว่ามีพฤติกรรมที่ตีสองหน้า หรือเป็นนั่งร้าน ให้กับรัฐบาลในบางสถานการณ์เช่นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือการทำหน้าที่ในสภาซึ่งนำไปสู่ความไม่ไว้วางใจอย่างลึกซึ้งตามข้อมูลบางส่วนที่พรรคเพื่อไทยเคยกล่าวหา ในแง่ของยุทธศาสตร์การเมือง ความขัดแย้งระหว่างแดงกับส้มนั้นเป็นอันตรายต่อฝ่ายประชาธิปไตยในภาพรวมอย่างยิ่ง เพราะทั้งสองพรรคต่างมีฐานเสียงขนาดใหญ่ และเป็นพลังสำคัญในการต่อต้านการสืบทอดอำนาจของขั้วอำนาจเก่าหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยม การที่ทั้งสองฝ่ายเดินแยกกันและโจมตีกันเอง ทำให้พลังในการต่อรองและผลักดันวาระสำคัญของประเทศลดลงอย่างมาก หากทั้งสองพรรคยังคงขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในการเลือกตั้งครั้งหน้า ผลลัพธ์ที่น่ากังวลที่สุดคือการที่ฝ่ายต่อต้าน อาจสามารถใช้ความแตกแยกนี้ในการเก็บเกี่ยวคะแนนเสียงหรือเกิดสถานการณ์ ที่ไม่มีพรรคใดได้เสียงข้างมากอย่างเด็ดขาดจนนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพทางการเมือง หรือที่แย่กว่านั้นคือการที่ขั้วอำนาจเก่าสามารถกลับมามีบทบาทนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้อีกครั้งผ่านการรวมตัวกันของพรรคขนาดกลางและขนาดเล็ก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความมุ่งหวังของประชาชนที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเหตุผลสำคัญที่สุดที่ แดง กับ ส้ม จำเป็นต้องยุติความขัดแย้งคือการมองไปข้างหน้าถึงเป้าหมายร่วมกันในการเลือกตั้งครั้งต่อไป หากพิจารณาตามความเป็นจริงทางการเมือง การที่พรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลโดยปราศจากความร่วมมือจากพรรคประชาชน หรือในทางกลับกัน พรรคประชาชนจะจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง เนื่องจากทั้งสองพรรคต่างมีฐานเสียงที่แตกต่างกันแต่ใหญ่พอๆกัน การร่วมมือกัน จึงเป็นหนทางที่เกือบจะแน่นอนที่สุด ในการสร้างรัฐบาลที่มีเสถียรภาพและสามารถผลักดันนโยบายที่ก้าวหน้าและตอบโจทย์ประชาชนได้ การยุติความขัดแย้งไม่ได้หมายถึงการลืมอดีตทั้งหมด แต่คือการจัดการความแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ โดยมุ่งเน้นไปที่วาระร่วมกันที่สามารถตกลงกันได้เช่น การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น การปฏิรูปเชิงโครงสร้างและการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง การที่ทั้งสองฝ่ายแสดงความประสงค์ที่จะยุตินิติสงคราม และหันมาทำงานร่วมกันในฐานะฝ่ายค้าน ในสถานการณ์ปัจจุบัน หรือแสดงเจตจำนงในการเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า จะเป็นการส่งสัญญาณที่ดีไปยังผู้สนับสนุนของตนและประชาชน โดยรวมว่านักการเมือง ให้ความสำคัญกับประโยชน์ของประเทศมากกว่าความบาดหมางส่วนตัวหรือความแตกต่างทางอุดมการณ์ที่มากเกินไป ในระยะยาวการเมืองไทยจะก้าวหน้าได้ก็ต่อเมื่อพรรคการเมือง ที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตย สามารถรวมพลังกันได้ไม่ว่าจะมีจุดยืนแตกต่างกันในบางประเด็นก็ตาม การเดินหน้าทะเลาะกันต่อไปมีแต่จะเปิดช่องให้ฝ่ายที่เห็นต่างเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ จากความแตกแยกนั้น แดง กับ ส้ม จึงจำเป็นต้องเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต และมองเห็นถึงผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติที่อยู่เหนือความขัดแย้งส่วนตัว เพื่อให้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเป็นจริงขึ้นมาได้ ความจำเป็นเร่งด่วนในการสมานรอยร้าวระหว่างพรรคเพื่อไทย และพรรคประชาชนไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การคำนวณคะแนนเสียงเพื่อชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าเท่านั้น แต่ยังอย่างรากลึกไปถึงเรื่องของการสร้างเสถียรภาพและทิศทางการพัฒนาประเทศในระยะยาว หากพิจารณาในเชิงโครงสร้างทางการเมือง และเศรษฐกิจจะเห็นได้ว่าความขัดแย้งของสองพรรคนี้กำลังสร้างผลกระทบเชิงลบในหลายมิติ ประการแรกคือ การบั่นทอนขวัญกำลังใจของผู้สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตย การที่แกนนำและผู้สนับสนุนของทั้ง แดง และ ส้ม โจมตีโต้เถียงและกล่าวหาซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกออนไลน์ ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากที่ปรารถนาการเปลี่ยนแปลงรู้สึกเหนื่อยหน่าย และสิ้นหวังการเลือกตั้งที่ผ่านมาได้สร้างความคาดหวังสูงเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยจะสามารถรวมตัวกันเพื่อพลิกขั้วอำนาจได้สำเร็จ แต่เมื่อผลลัพธ์สุดท้ายกลายเป็นว่าฝ่ายที่ได้รับชัยชนะอันดับหนึ่งถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านและพรรคอันดับสองจะตั้งรัฐบาลกับพรรคอนุรักษ์นิยม ความรู้สึกถูกหักหลังได้แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธและความไม่ไว้วางใจ การที่ทั้งสองพรรคยังคงทำสงครามประสาทกันต่อไปเท่ากับเป็นการย้ำความล้มเหลวในการรวมพลัง ซึ่งอาจส่งผลให้จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของฐานเสียงฝั่งนี้ลดลงในการเลือกตั้งครั้งหน้า หรือเลวร้ายที่สุดคือการโยกไปสนับสนุนพรรคทางเลือกอื่น ที่ยังไม่มีความชัดเจน ซึ่งจะทำให้พลังของฝ่ายประชาธิปไตยยิ่งกระจัดกระจาย ประการที่สอง การสูญเสียโอกาสในการผลักดันวาระเชิงโครงสร้าง มีประเด็นสำคัญของประเทศหลายอย่างที่ทั้งสองพรรคมีจุดยืนร่วมกันเช่น การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น การปฏิรูปกองทัพหรือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น หากสองพรรคสามารถลดการเผชิญหน้าและหันมาร่วมมือกันผลักดันวาระเหล่านี้ ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างจริงจัง ก็จะมีพลังเพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลและขั้วอำนาจเดิมได้ การที่มัวแต่ถกเถียงกันในเรื่องของความบาดหมางในอดีต ทำให้พลังในการสร้างสรรค์และผลักดันวาระแห่งชาติหมดไปกับการทำลายล้างกันเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับโอกาสในการปฏิรูปประเทศ ดังนั้น สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือการที่ผู้นำของทั้งสองพรรคต้องแสดงความกล้าหาญ ทางการเมือง ในการก้าวข้ามความบาดหมางส่วนตัวและผลประโยชน์เฉพาะหน้า พรรคเพื่อไทยต้องยอมรับว่าฐานเสียงของพรรคประชาชนคือพลังประชาธิปไตยใหม่ที่สำคัญและไม่สามารถมองข้ามได้ ในขณะเดียวกัน พรรคประชาชนก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพรรคเพื่อไทยยังคงเป็นพรรคการเมือง ที่มีฐานเสียงมั่นคงในหลายพื้นที่และมีประสบการณ์ทางการบริหาร การจัดตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อพูดคุยถึงวาระการทำงานร่วมกันโดยมีวาระเดียวคือ การสร้างรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพในการเลือกตั้งครั้งหน้าจึงเป็นทางออกที่สร้างสรรค์ที่สุด การยุติความขัดแย้งไม่ใช่การกลืนพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่คือการสร้างพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่เปิดกว้างและยอมรับความแตกต่างในรายละเอียด แต่มีเป้าหมายร่วมกันคือการแก้ไขปัญหาที่ฝังลึกของประเทศ และนำพาประเทศไปสู่ความก้าวหน้า การตระหนักว่าความร่วมมือคือหนทางเดียวที่จะเอาชนะอุปสรรคทางการเมืองที่ซับซ้อน จะเป็นก้าวสำคัญในการสมานรอยร้าวระหว่างแดงกับส้ม และเป็นการคืนความหวังให้กับผู้ที่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยไทยในที่สุด ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ